นะครับหมู่บ้านซับตารีนะครับแล้วก็หมู่บ้านเตาถ่านนะครับส่วนมากก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยการปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เป็น สินค้าทางการเกษตรที่เป็นรายได้หลักของชุมชนนะครับผู้ปกครองก็จะประกอบอาชีพแล้วก็จะมีสวนยางกันด้วยนะครับสวนยางอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สามรองจาก ไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดแล้วก็จะเป็นสวนยางครับโรงเรียนซับตารีก็จะเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับนักเรียนประมาณสามร้อยคนโดยประมาณครับ สามร้อยกว่าๆสามร้อยเก้าสิบนะครับก็ ผู้ปกครองส่วนมากก็จะเป็นชาวอีสานที่อพยพมาอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับรับจ้างนะครับ แล้วเด็กๆก็ส่วนมากก็จะมี เวลาที่คุยกันก็จะมีสองภาษานะครับก็คือภาษาไทยกลางภาษาไทยอีสานนะครับแล้วก็จะมีเด็กบางคนเป็นเด็กกัมพูชาที่เข้ามาเรียนนะครับก็จะใช้ภาษากัมพูชาในการสื่อสารกันด้วยนะครับโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคุณครูก็จะเห็นแปลงผักนะครับลอยฟ้านะครับเล้าหมู นะครับแล้วก็โรงเลี้ยงไก่นะครับอันนี้ที่เป็นงานที่โรงเรียนกำลังทำอยู่ครับ ครับขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมครูครับผมก็ศึกษานะครับทำการ นะครับตอบแบบสอบถามว่าตัวเองมีความพร้อมที่จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนหรือเปล่านะครับซึ่งว่าพอผม checklist รายการผมก็คิดว่าตัวเองก็จะมีความพร้อม ก็เลยพานักเรียนนะครับไปในชุมชนไปสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับเริ่มต้นจากบ้านนะครับแล้วก็บ้านใกล้ๆนะครับจะแล้วก็ในหมู่บ้านของตัวเองนะครับผมก็แบ่งนักเรียนออกเป็น กลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่มบ้านซับตารีนะครับนักเรียนก็จะไปสำรวจในหมู่บ้านของตัวเองนะครับบ้านเตาถ่านก็จะไปสำรวจในหมู่บ้านเตาถ่านบ้านโพสีแล้วก็บ้านกลุ่มสุวรรณนะครับแล้วก็นะครับอันนี้คือหมู่บ้านหลักๆที่อยู่รอบโรงเรียนนะครับเด็กๆเขาก็จะไปสำรวจ ชุมชน
โรงสีข้าว
โรงสีข้าว
ตอนแรกเขาเอาไก่มาเลี้ยงอย่างนี้
งั้นเดี๋ยวเราแวะไปที่โรงสีข้าวกันหน่อยครับ
หรือไม่ก็เดินไปทาง
จะอยู่ข้างหน้า
ตามจริงมีความเยอะตอนแรกเขาสั่ง
ขยง
เลี้ยงหญ้าแล้วเหรออะไร
ขยง
ภาษาเนี่ย
ขยงมันอีกต้นหนึ่ง
พักกะแยงพักกะแยง พักกะแยงค่ะครูภาษาอีสานค่ะครู
โอ้โหว่าภาษาอีสานเขาพูดอย่างนี้
เจนโอ้โห
เฮ้ยตรงนั้นทำไมคนเยอะจังอะ เริ่มเยอะแล้วเนาะ
เรือ
ดูทาง
นะครับแล้วก็ จะมาเล่าสู่กันฟังว่าในในหมู่บ้านของตัวเองอยู่มีอะไรบ้างนะครับแล้วพอเขาค้นพบว่าในหมู่บ้านเขามีแบบนี้แบบนี้เวลาที่ผมจัดกลุ่มก็คือเด็กหมู่บ้านเดียวกันจะไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะครับเด็กหมู่บ้านเดียวกันต้องไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าในหมู่บ้านของตัวเองมีอะไรที่เหมือนแล้วมีอะไรที่ต่างไปจากหมู่บ้านอื่นนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างที่ ที่บ้านนี้มีแต่บ้านนี้ไม่มีนะครับแล้วเด็กๆเขาก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ในการระดมความคิดนะครับก็ผมก็ให้เด็กเขาก็แบ่งกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันเสนอความคิดมานะครับ เด็กบางกลุ่มนะครับเด็กผู้ชายบางกลุ่มก็สามารถที่จะคิดความถามได้เยอะมาก เยอะประมาณสามสิบคำถามแต่คำถามของเขาเขาจะมีแพทเทิร์นเดียวนะครับก็คือทำไมคนถึงต้องมีลูกตาทำไมคนถึงต้องมีปากพอผมถามเอ้าแล้วทำไมถึงต้องมีเขาก็บอกครูครับก็ลูกตามันเป็นกลมๆปากมันก็เหมือนกับสามเหลี่ยมใช่ไหมครับครู ผมก็อืมใช่ครับมันก็เหมือนกับว่าเขาก็คิดได้แต่ว่า pattern ของคำถามจะเป็นคำถามเดียวก็คือทำไมทำไมทำไมในขณะที่กลุ่มของเด็กผู้หญิงบางกลุ่มเขาก็สามารถที่จะบอกเราได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมในวัฒนธรรมมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งของอะไรที่มันเป็นรูปเรขาคณิตบ้างนะครับวัฒนธรรมสมัยก่อนกับวัฒนธรรมสมัยนี้แตกต่างกันอย่างไรเพราะตอนที่ผมให้ไปสำรวจบอกว่าเอาสิ่งของที่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านตรงนี้นะครับทีแรกผมก็บอกเขาว่าเอาแค่ของที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราใช้กันมาเด็กคนหนึ่งก็บอก iPhone iPad แล้วพอผมบอกอ้าวแล้วปู่ย่าตายายใช้ไหมเขาก็บอก ยายหนูก็ใช้เวลาคุยกับนาที่อยู่เมืองนอกผมก็ครับอืมมันก็ใช่ดังนั้นเราจะต้องแตกประเด็นจากที่ผมอยู่ในกรอบว่าจะต้องเป็นของพื้นบ้านเท่านั้นผมก็เกิดคำถามว่า ถ้าของพื้นบ้านเด็กไม่รู้จักแต่เด็กรู้จักของสมัยใหม่แล้วเด็กเขาต้องอยู่ในอนาคตต่อไปการที่เราจะไปบอกเขาว่าต้องแค่นี้นะมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เราต้องเปิดโอเพนให้เขาดังนั้นความคิดของเขาก็คือเปิดความคิดของผมว่า วัฒนธรรมเราก็ไม่ควรที่จะแค่ว่ามองว่ามันเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยโบราณเราก็ควรที่จะยอมรับวัฒนธรรมสมัยนี้ทำให้ตอนที่ นะครับผมก็มองว่าสิ่งของในวัฒนธรรมเราก็สามารถแตกเป็นประเด็นได้อีกว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิมกับวัฒนธรรมร่วมสมัยครับเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่ตรงนี้ครับ ในขั้นการออกแบบการเรียนรู้ร่วมร่วมกันนะครับผมกับนักเรียนก็มาพูดคุยกันว่าสิ่งที่เราระดมความคิดเห็น เรา เราได้อะไรกันบ้างแล้วเราอยากที่จะเรียนรู้อะไรกันนะครับเราก็ นะครับแต่ละกลุ่มแต่ละคนเขาก็จะมีความคิดที่หลากหลายเราจะต้องมาจัดหมวดหมู่นะครับสิ่งที่ผมได้ก็คือเราจะเรียนกันในสามหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องรูปรูปสองมิติและสามมิติเรื่องที่สองก็คือประโยชน์การใช้สอยเรื่องที่สามคือวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับพอผมไปเปิดดูในหลักสูตรนะครับมันก็สอดคล้องกับในหลักสูตรนะครับ ของชั้นป ห้า ก็คือหลักสูตรคณิตศาสตร์นะครับเราก็จะเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์การใช้สอยก็จะอยู่ในกลุ่มสาระศิลปะแล้วก็กอทแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดกอทมันก็จะเยอะไปทำให้ผมคิดว่าเอาแค่ในสาระของศิลปะก็คือ ในมาตรฐานที่ สองนะครับเขาบอกว่านักเรียนบอกรูปเรขาคณิตที่ใช้ใน บอกประโยชน์นะครับของภูมิปัญญาชาวภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ทำให้ผมก็จับเอาประเด็นตรงนี้นะครับแล้วก็สาระสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมร่วมสมัยก็คือก็จะเป็นของกลุ่มสาระ สังคมนะครับเราก็จะเรียนรู้ว่าในอดีตเราใช้ของแบบนี้ในปัจจุบันเราเป็นของแบบนี้ซึ่งว่าอาจที่จะมีความเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะครับแต่ของบางอย่างก็ยังเหมือนเดิมของบางอย่างก็เปลี่ยนสภาพไปเปลี่ยนการใช้งานอย่างเช่นเด็กบางคนบอกว่าครกในสมัยก่อนต้องตำแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องปั่นนะครับตรงนี้ก็ทำให้เรามาออกแบบด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ ใจของผมผมอยากให้มันเป็นโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ได้สิ่งประดิษฐ์ออกมาแต่พอทำไปนะครับสักพักหนึ่งเราก็เริ่มที่จะมองว่านักเรียนยังไม่เคยที่จะทำโครงงานมาก่อนนะครับทำให้ผมมองไปถึงโครงงานประเภทสำรวจให้เขาไปสำรวจนะครับดังนั้นใบงานของเขาสิ่งที่เขาได้มาก็คือเขาก็จะไปสำรวจว่าในท้องถิ่นของเขามีอะไรบ้างข้อค้นพบของเขาก็จะเป็น ผลิตเป็นเครื่องใช้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาถึงวัฒนธรรมในหมู่บ้านของเขานะครับโดยที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะผลิตอะไรออกมาได้โดยปราศจากรูปเรขาคณิตผลิตภัณฑ์ของใช้ต่างๆจะต้องอาศัยรูปเรขาคณิตนะครับอันนี้เป็นคำถามที่เด็กเขาตอบมาให้ผมเพราะเขาตั้งคำถามว่าถ้าเกิดไม่มีรูปเรขาคณิตเราจะประดิษฐ์สิ่งของได้ไหมนะครับแล้วพอเราดำเนินกิจกรรมไปด้วยกันเขาก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าเขาไม่สามารถที่จะผลิตสิ่งของออกมาได้ถ้าเกิดไม่ใช่รูปเรขาคณิตนะครับอันนี้ผมก็ ดีใจมากที่ท้ายที่สุดเขาก็สามารถที่จะกลั่นกรองคำตอบออกมาให้ผมได้นะครับ ครับในขั้นนี้ผมก็ให้การบ้านให้งานนะครับให้เด็กไป ดูของใช้ที่เขาสนใจนะครับให้ไปหาประโยชน์ให้ไปหาวิธีการใช้ของใช้นั้นนะครับ ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเขาใช้กันมายังไงแล้วมันมีข้อดีมันมีข้อเสียยังไงนะครับแล้ว สิ่งนั้นมันมีรูปร่างยังไงนะครับพอผมแจกงานไปผมก็เจอปัญหาเด็กบอกว่าเด็กไม่เข้าใจคำว่าสองมิติสามมิติเด็กแยกไม่ออกระหว่างรูปทรงกระบอกทรงกลมนะครับรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมเด็กก็ยังไม่ค่อยได้ทำให้ผมก็ต้องมาออกแบบการเรียนว่าเราจะทำไงที่ว่าให้นักเรียนนะครับสามารถจะเข้าใจเรื่อง เรื่องรูปสองมิติกับรูปสามมิติได้ ครับการสรุปข้อมูลนะครับเด็กๆเขาก็จะไปวาดแผนภาพความคิดนะครับ mind map นะครับแล้วเด็กๆเขาก็จะสรุปมาว่าสิ่งที่เขาได้เรียนมาทั้ง ตั้งแต่การไปสำรวจชุมชนจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาได้ความรู้อะไรมาบ้างเขาก็จะได้ความรู้สามอย่างอย่างที่ผมให้เขาไปก็คือเรื่องเรื่องรูปทรงเรขาคณิตคนบางกลุ่มก็จะ แบ่งการสรุปข้อมูลนะครับก็คือตามรูปเรขาคณิต
สมัยนี้มีสิ่งของที่เป็นรูปเรขาคณิต สามเหลี่ยม แซนด์วิช วงกลม ห่วง สี่เหลี่ยม ตัวกระต่าย
เรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็เรื่องประโยชน์การใช้สอยของสิ่งของต่างๆ
งานที่ได้จากการเรียนนะคะ พวกเราก็ได้ไปสำรวจจาก พื้นที่ในชุมชนนะคะ ว่าเป็นรูปทรง หรือว่าถามคนเฒ่าคนแก่ว่าเป็นรูปทรงอะไรในสมัยอะไรนะคะ
บางกลุ่มก็จะครบทั้งสามหัวข้อบางกลุ่มก็ ก็จะได้แค่บางส่วนนะครับแต่สิ่งที่เขาตกผลึกทำความรู้กระบวนการของเขาอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญกว่าครับ การต่อยอดข้อมูลนะครับก็มาจากการสรุปข้อมูลนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเด็กๆนะครับเราก็ พูดคุยกันเด็กคนหนึ่งก็ตั้งคำถามขึ้นมาครับครูครับ ทำไมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับขนมเปียกปูนมันถึงไม่เหมือนกันทั้งที่มันชื่อเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับแล้วเด็กเขาก็เกิดความสนใจว่าเขาอยากที่จะทำโครงงานนี้ต่อนะครับมันก็เป็นผลผลิตมาจากกระบวนการทั้งทั้งหมดที่ได้เริ่มต้นทำจนมาถึงตรงนี้เขาก็จะเกิดประกายความคิดของเขาว่าเออทำไมมันถึงไม่เหมือนกันเนาะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับขนมเปียกปูนจริงๆหรือว่าสมัยก่อนมันเคยเหมือนกันแล้วพอมาสมัยนี้นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะให้เด็กเขาไปต่อยอดนะครับไปทำต่อนะครับตรงนี้นะครับแล้วโดยใช้กระบวนการทั้งหมดนะครับเราก็จะกลับไปที่ขั้นตอน แรกนะครับของกระบวนการทำนี้แล้วมันก็จะเป็นวงโคจรไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเด็กเขาได้ ได้ ทำกระบวนการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับการเรียนรู้ของเขาก็จะไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเขาก็จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ครับ เครื่องมือชุดนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ย่นระยะเวลาการทำงานให้เราได้มากนะครับโดยที่เราศึกษาแล้วเราก็จะทราบว่าอันนี้เอาไว้ทำอันนี้นะแล้วผลที่ได้ก็คืออะไรนะครับเราก็สามารถจะ วางแผนการทำงานของเราได้นะครับโดยที่ เราไม่ต้องไป หาเอกสารอ้างอิงไปหาทฤษฎีมาเพิ่มเติมไปสร้างอะไรเองนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการผ่อนภาระครูไปอย่างเยอะมากนะครับ ทั้งที่บางครั้งบางบางตัว ขอเคยให้งานมาแล้วโดยที่เราจะต้องไปทำต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาระหนักเพราะงานของครูเราจะดมบีบด้วยเวลานะครับแต่พอเครื่องมือตัวนี้นะครับ เบาเบาแรงครูไปเยอะเลยแล้วครูสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองเราก็จะอ่านขั้นที่หนึ่งจนไปถึงขั้นสุดท้ายอย่างเข้าใจ สิ่งที่อยากฝากนะครับก็คือ ขอให้มีตัวอย่างที่หลากหลายสำหรับช่วงชั้นนะครับโดยเฉพาะชั้นเล็กๆเพราะบางครั้งคุณครูจะไปอ่านใบงานใบความรู้ของชั้นโตเสร็จแล้วคุณครูก็จะเกิดอาการอึ้งว่าความรู้มันเยอะมากนะครับเราจะถ่ายทอดให้เด็กๆในชั้นเล็กๆได้ยังไงเพราะในชั้นเล็กความรู้ก็คือจะยังไม่แน่นปึ๊กเท่าไหร่แต่จะสำคัญที่กระบวนการของครูนะครับวิธีการถ่ายทอดนะครับก็อยากให้ ช่วยทำใบงานให้หลากหลายโดยเฉพาะสำหรับในชั้นเล็กๆหน่อยครับ